ไอ้เวรตาลายมันแปลกประหลาด ผมไม่เคยคิดเคยเห็นเลยนะว่าไอ้คนประเภทแบบเนี้ย ทั้งชีวิตมันเนี่ย ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่ามันทำด้วยเหตุด้วยผล หรือมันทำด้วยอคติในใจของมันความเครียดแค้นชิงชังเพราะวันๆสร้างแต่ความแตกแยก ไอ้ชิบหายตัวนี้ถ้าเอ่ยปากไปเนี่ยนะแค่ผมบอกหมอพิษณุโลกเนี่ยสังคมพี่น้องประชาชนก็คงจะเห็นหมด นี่ฮะเปิดตัวกลุ่มไทยภักดี ชู6จุดยืน3ข้อเรียกร้องไปดูนะครับของมันแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย มันเรียกร้องนะครับอะไรไปบ้าง นี่ฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู ประชาชนนี่นะ ในภาคของนิสิตนักศึกษาใน1ยุบสภา2แก้ไขรัฐธรรมนูญ3หยุดคุกคามประชาชนมาดูนะมาดูไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เจ้าของวลีวาทกรรมชังชาติเนี่ยนะไอ้ตัวระยำตัวนี้ไอ้ตัวชิบหายเนี่ยนะทีมเดินสายนะครับสร้างความขัดแย้งของคนในประเทศร่วมกับไอ้แขนคอกจากสุราษฎร์ธานี นี่ฮะ เขาเปิดตัวไป ธรรมดาเลยนะผมไม่เคยที่จะให้ เครดิตนะครับ กับไอ้คนพวกนี้หรอก เพียงแต่พยายามจะพูดให้เห็นไงว่าไอ้แนวคิดความคิดของมันเนี่ยนะมันคิดอะไร เหมือนอีตัวหนึ่งนู่นอยู่แถวราชบุรี ไม่ให้ราคา ไอ้ที่ผมไม่พูดนี่นะไม่ใช่อะไรหรอกเพราะผมไม่ให้ราคามัน นี่ฮะ วันนี้มันออกมาเลยแถลงเปิดตัว ในฐานะหัวหน้ากลุ่มแถลงจุดยืน6ข้อ บอกหนึ่งปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ร่วมกับวัฒนธรรมวิถีไทยที่มีรากเหง้ามากว่า800ปี กูถามมึงจริงๆเลยนะ ไอ้หมอ มึงเมื่อไหร่มึงจะหยุดเนี่ยนะเอาสถาบันเนี่ยนะมาหากินกันทันที เมื่อไหร่มึงจะหยุดเอาสถาบันมาอ้างอิงนะเพื่อผลประโยชน์ของพวกมึงกันทันที เมื่อไหร่มึงจะหยุดเอาสถาบันนั้นมาสร้างความแตกแยกของคนในชาติกันทันทีกูถามจริงๆอ่ะมันยังไม่พออีกเหรอกับสิ่งที่พวกมึงทำกันมาฮะ ตลอดระยะเวลาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมึงยังไม่พอกันอีกเหรอ ไปดูข้อ2ของมันครับท่านผู้ชมครับ ไอ้หมอมันบอกกลุ่มไทยภักดียึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข เป็นรูปแบบที่สอดคล้องกับสังคมไทยและกูถามจริงๆอ่ะ ใครเหรอไปต่อต้านการปกครองระบอบนะ ใครไปต่อต้าน ระบอบประชาธิปไตยเนี่ย ไม่ใช่พวกมึงหรอกเหรอ ที่รัฐบาลก่อนหน้านั้นที่เขามาจากประชาชนคนส่วนใหญ่ในประเทศเขาเลือกของเขามานะ กูถามว่าเมื่อก่อนนั้นเนี่ยนะนักการเมืองฝ่ายตรงกันข้ามของมึงเนี่ย เขาได้รับการเลือกตั้งมาไหมเขามีการเลือกตั้งไหม มีการเลือกตั้งไหมกูถามมึงก่อน แล้วเขาชนะการเลือกตั้งไหมกูถามมึงก่อน แล้วเขาถวายสัตย์ปฏิญาณหรือเปล่ากูถามมึงมาก่อน เขาปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ตรงไหนล่ะที่ไม่ใช่มึงบอกกูมากูถามมึงแค่นี้ มึงออกมาบอกมาต่อต้าน ระบอบประธานาธิบดีตรงไหนเหรอประธานาธิบดีกูถามมึงอะ ฮะ ระบบสมาพันธ์รัฐอะไรของมึงการแบ่งแยกประเทศใครเขาแบ่งแยกประเทศไอ้ชิบหาย มีแต่มึงพยายามสร้างวาทกรรม สร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้น ใส่ร้ายป้ายสีเขา ยึดโยงนะครับในเรื่องของสถาบันเอามาหากินกันแบบนี้เอามาสร้างความแตกแยกแบบนี้ ยังไงอะฮะตรงไหนล่ะระบอบประธานาธิบดีตรงไหนระบบสมาพันธ์รัฐตรงไหนการแบ่งแยกประเทศ ฮะกูถามมึงจริงๆอะ โอ้โห บอกไม่ปฏิเสธการกระจายอำนาจไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไอ้ชิบหายวันนี้กูยังไม่เคยเห็นมึงพูดเลย ไม่เคยเห็นมึงถามเลย ว่าเฮ้ยมหาดไทยเมื่อไหร่มึงจะจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นสักทีนี่เลือกตั้งใหญ่มาเนี่ยนะเป็นปีแล้วแต่ทำไมไม่มีสักทีนี่เหรอมึงบอกไม่ปฏิเสธการกระจายอำนาจไอ้ชิบหายมึงไม่เคยพูดถึงอะไรเลย ในองค์กรส่วนท้องถิ่นเนี่ยที่สังคมก็สอบถามกันเยอะแยะมากมายเวลาถามทีมึงก็ตอบทีถามทีตอบทีแต่ไม่เคยปฏิบัติเลยสักอย่างหนึ่ง ข้อ3มึงบอกยืนยันพัฒนาประเทศบนพื้นฐานหลักวิถีไทยแบบไหนเหรอวิถีไทยมึงจะเอาแบบกว้างๆฮะมึงจะต้องจูงควายอย่างนั้นใช่ไหม ฮะวิถีไทยของมึงเนี่ย มึงจะต้องนุ่งกระโจมอกอย่างนั้นแบบนี้ใช่ไหม แล้วมึงอยู่แบบไหนอะ ในเมื่อสังคมวันนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะมากมาย ฮะกูถามจริงๆอะ มึงจะไปค้าขายกับใครเหรอมึงจะขี่ควายไปอยู่ตรงไหนกับใครตรงไหนแบบไหนฮะ สืบสานความเป็นไทย มึงเป็นประเทศเดียวในโลกนี้หรือยังไงมึงอยู่กันได้แบบอย่างนี้หรือยังไงมึงไม่ต้องการเหรอ คนในโลกใบนี้และมึงจะเปิดประเทศให้คนก็มา ท่องเที่ยวกันเพื่ออะไรอ่ะในเมื่อประเทศวันนี้ รายได้ก็คือจากการท่องเที่ยว จากการลงทุนในต่างประเทศไอ้ชิบหายนี่วิถีไทยของมึงเหรอฮะสืบสานความเป็นไทยตรงไหนและความเป็นไทยเป็นไทยแบบมึงนี่นะวันนี้มึงบอกคนนั้นชังชาติคนนี้เกลียดชาติคนนี้เกลียดสถาบันมึงออกมาพูดแบบเนี้ยมันเพื่ออะไรอ่ะ ฮะ โอ้ แล้วบอกสี่กลุ่มไทยภักดีเชื่อว่ากลุ่มทุนผูกขาดเป็นปัญหาสำคัญต่อความกินดีอยู่ดีของประชาชนไอ้นี่เดี๋ยวกูเข้าใจที่มึงพูด บอกมึงเชื่อว่ากลุ่มทุนผูกขาดเป็นปัญหาสำคัญต่อความกินดีอยู่ดีของประเทศ นี่ไงทุนสามานไงที่มึงพยายามจะพูดอยู่ตลอดเวลาในช่วงรัฐบาลที่อยู่ตรงข้ามกับมึงและวันนี้ทักษิณชินวัตรนี่นะเขาไม่ได้อยู่ในประเทศจะ20 ปีอยู่แล้วเขาไปทำมาหากินในนั้นร่ำรวยมีเงินเป็นแสนล้าน ไม่ต้องไปเจอปัญหาอะไรเลย และทุนผูกขาดมึงอะ ในเมื่อเขาไม่อยู่20 ปี มึงบอกเป็นปัญหาสำคัญต่อพื้นฐาน ความกินดีอยู่ดีของประชาชนอ้าวมึงเข้าใจแล้วทำไมมึงไม่พูดอ่ะทำไมมึงไม่จัดการล่ะมึงมาพูดแต่เรื่องอย่างนี้ แล้วมึงจะแก้ไขปัญหายังไงอ่ะไอ้ทุนผูกขาดพวกเนี้ย มึงจะแก้ไขยังไง พูดให้ดูดีเท่านั้นเองนี่บอกสนับสนุนการเข้าถึงเทคโนโลยีทันสมัยปะโถมึงอย่ามาพูดเลยไอ้ชิบหาย มึงบอกให้เข้าถึงเทคโนโลยีทันสมัยแต่พฤติกรรมการกระทำของมึงนี่นะไอ้ชิบหายมันถอยหลังไปนู่นนะประมาณสัก60-70 ปีอ่ะ โอ้โหนะครับ สนับสนุนการเข้าถึงเทคโนโลยีทันสมัยของคนทุกกลุ่มรวมทั้งภาคเกษตรกรเพื่อสนับสนุนการประกอบอาชีพ มึงเคยพูดถึงเรื่องอาชีพของคนไหมมึงเคยพูดถึงความลำบากยากจนของประชาชนในวิกฤตที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ไหม มึงเคยพูดไหมมึงพูดอย่างเดียวมึงออกมาตอบโต้ เมื่อก่อนกระทักษิณชินวัตร เมื่อก่อนกระตระกูลชินวัตรวันนี้มึงมาอนาคตใหม่มึงมาก้าวไกลมึงมาธนาธรนู่นนี่นั่นเขาไปอยู่บนหัวมึงหรือยังไง กูถามมึงจริงๆอะไอ้แค่มึงแพ้การเลือกตั้ง ในพื้นที่ของมึงเลยนะ ต่อพรรคอนาคตใหม่นะต่อก้าวไกลต่อ หมอที่เขาเพิ่งจะเล่นการเมืองเนี่ย คนในพื้นที่เขายังไม่ยอมรับมึงเลย มึงไปที่ไหนก็สร้างแต่ความขัดแย้ง สารพัด กูบอกนะ ผู้หญิงที่ตอแหลมันน่ารัก แต่ไอ้ผู้ชายตอแหลนี่นะมันหาความน่ารักไม่มีเลย ผู้หญิงก็ไม่ได้เป็นอย่างมึงเลยแต่มึงนี่มันยิ่งกว่าอะไรอีกดัดจริตตอแหลอิจฉาริษยา โอ้โหไม่ปฏิเสธการลงทุนต่างชาติมึงพูดขึ้นมาได้มึงบอกในวิถีไทยวิถีไทย มึงทำอะไรอ่ะ ไม่ปฏิเสธทุนใหญ่แต่ต้องวางรากฐานชาติด้วยการพึ่งพาตัวเองอะไรของมึงเนี่ย ฮะกูถามจริงๆนะ ไม่ปฏิเสธทุนใหญ่ ไม่ปฏิเสธการลงทุนจากต่างชาติ แต่ต้องวางรากฐานด้วยการพึ่งพาตัวเอง อะไรของมึงเหรอมันย้อนแย้งกันไปหมด เนี่ยอ้างอยู่นั่นอยู่นี่มึงอธิบายยังไม่ถูกเลย ไอ้คำว่าพอเพียงของมึงนี่มันคืออะไร การพอเพียง นั่นคือการทำมาหากินนี่นะไม่ใช่ว่า ตำข้าวนะเพื่อหุงวันนี้แล้วก็พอไม่ใช่ เขาต้องสร้างรายได้ของเขา นะ สร้างรายได้ผลิตผลนะครับที่มันมีพร้อม ที่จะขาย ส่วนหนึ่งก็เอาไปกินส่วนหนึ่งเอาไปขาย นั่นไง เขาไม่ต้องเติบโตมากแต่เขาอยู่ได้ แต่มึงอธิบายแบบไหนอ่ะ เวรตะไลจริงๆฮะ ฟังคำพูดนะครับแต่ละอย่างแต่ละอย่าง สารพัดนะครับที่มันเป็นอยู่ในขณะนี้ ผมบอกนะไอ้หมอประเภทแบบเนี้ย โอ้ไปเปิดตัว เห็นน้องๆนะครับลูกๆนิสิตนักศึกษานะครับเขาออกมาชู3 นิ้ว ไอ้เฮียนี่เอาเลย ชู6 จุดยืน3 ข้อเรียกร้อง สร้างนะครับกลุ่มมาเพื่อต่อต้านประชาชน สร้างมาเจตนานะครับจุดประสงค์นะครับบางสิ่งบางอย่างนะที่ทำ